การนวดเข้าไปเลยนิ่มนิ่มนวดนวดนวดเข้าไป
นี่มานี่ นี่นี่
อ่ะกดเลย
ท่านท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่โรงงานไอ้ทำเตา เตานี่นะนี่นี่เจ้าของโรงงานเนี่ยตัวจริงนะนี่ เจ้าของโรงงานชื่อวาววาวาวา เตาวาวาบ้านภูเพกแต่ว่าผมทำเตาไม่เป็น เพราะว่ามันต้องมีแบบผมจะทำเป็นงานศิลปะเพื่อที่จะเอาเป็นกระถางไปใส่ กล้วยไม้ก็ได้เอาไปใส่ อันอันอันเรียกอะไรนะไอ้ที่เขา ไอ้ อะไร อะไรนะตะบองเพชร
ค่ะ
นี่อาจารย์ราชภัฏสอนให้นี่นี่ เขาไม่ได้ทำแบบเรียบได้เขางานศิลปะนี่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 ผมก็ปั้นนี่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  นี่เตาวาวาอาจารย์ผมนี่นี่ อาจารย์ผมนะ จะว่าอาจารย์ผมนะผมโมโหนะนี่นี่นี่
ค่ะ
ปั้นนี่นี่ใส่ใส่กล้วยไม้เนาะใส่ดิน นี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่นี่นี่อันนี้ก็ไม่ต้องงามมาก แล้วก็โปะโปะนี่นี่นี่ เสร็จแล้วนี่มันตั้งได้แล้ว นี่นี่นี่ นี่ฝีมือท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆโอ้ก้อนแรกครับ กระถางกล้วยไม้กระถางตะบองเพชร เสร็จแล้วครับ ฝีมือผมนะครับอาจารย์ผมสอนอาจารย์ผมชื่อวาวาบายบายท่านผู้ชมหน่อย
บ๊ายบายละ
นี่อาจารย์ผมนะวาวานี่ อย่ามาปั้นเตา แล้วก็ปั้นงานศิลป์ มาไม่ไม่ ไม่ให้เสียหรอกค่าดินนี่ แต่ถ้าจะให้ก็เอาตามศรัทธาให้กี่บาทก็เอาเอาเป็นค่าขนมให้ลูกให้หลานนี่ นี่ผมเสร็จแล้วครับ ข้างในเราใส่ดินไม่มีใครเห็นไม่ต้องสวยก็ได้แต่ข้างนอกก็แล้วแต่ศิลปะ แล้วแต่จะกดแน่ แค่นี้แหละ ถ้าให้ผมขายนะถ้าปั้นเสร็จแล้วเผาเสร็จแล้วขายเท่าไหร่ ยี่สิบบาทไม่ขายนะครับ เพราะ ผมทำชิ้นแรกในชีวิต เพราะฉะนั้นผมจะต้องขาย สองพัน บาท แล้วเงินไม่เอามาซื้อขนมนะครับ เอาเงินไปไถ่ชีวิตโคกระบือวัวมีท้องที่จะถวายที่วัดคำประมงถ้าใครต้องการมาปั้นดิน ให้เท่าไหร่ก็ได้แล้วก็เอาเงินไปทำบุญวัดคำประมงหรือเอามาให้ลูกหลานเป็นค่าเรียนหนังสือก็จะได้บุญหลายต่ออย่าลืมอยากจะมาปั้น ปั้นเตาปั้น กระถางใส่กล้วยไม้กระถางใส่ตะบองเพชรมาที่บ้านภูเพกเดี๋ยวจะพามาเที่ยว เชื่อผม เที่ยวกับท้าวไซ คำเลาะแหงเลาะแหงหล่อระเบอ <laughs> เยี่ยม คัด
อ่าเยี่ยมเลย
เยี่ยมมาก